ฝน
นี่หัวอยู่เนี่ย
เอาเบิ้ลเลยแม่สองคน เสียขนาดนี้
มันบ่ถึงได้บัดนี้
ระวังตกไปเด้อ มดแดงเต็มขาอยู่แหม เอ้ยจะกัดจนชาแล้วบ่
แต่ย่านเลย
เออ
เพราะว่าบ่เขาเลยบ่ค่ะ
บ่คมยังหวานหวานบ่คม
นอนเป็นวังนั่นแล้ว
นี่บ่มองแอนที่มันใจมอง
อันนี้ละนั่งคือมันเบาแล้วเบาอีกแต่มันของบ่มาทานก็คือ
หมดลายบ่
อุ้ยลงมา เอาขึ้นมาขึ้นมา
เห็นมาพักยก
หมด
เอานั่งปัดให้อ้าย
โอ้ยเจ็บเจ็บ ปวดรวดแล้ว จิ้มเนี่ยกัดจนซาดิ
ดูไอ้อัน
คือบอกว่า
เอออันที่ฟันบ่ได้แม่
อุ๊ยมันขึ้นไปเดินนั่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 น มันที่เขากางเกง
เขาแล้ว
บักอันมาเลย เบิ่งเนี่ยห้างหมดแล้วบ่ให้มันไหนจัง
โอ้ยมีทุกตัวเลยข้าง
เออ เป็นซิป
ตะกี้มันคือบ่มีมะ
แต่ก่อนบ่มี แต่ก่อนบ่มีห้างหมดได้ตก
เอาไว้